จากผลการวิจัยเรื่องความสุขกายสบายใจของคนเมือง ของสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลพบว่า คนเมืองจะมีความทุกข์มากกว่าคนที่อยู่ในชนบทถึงร้อยละสาม ส่วนคนในชนบทมีเพียงแค่ร้อยละหนึ่งเท่านั้น แม้ว่าคนที่อยู่ในเขตเมืองจะได้รับความสะดวกสบาย โอกาสในการทำงานและการศึกษารวมทั้งทางเลือกในการบริโภคที่มากกว่า แต่ต้องประสบกับภาวะปัจจัยที่บั่นทอนทั้งทางด้านสุขภาพจิต สุขภาพกายมากกว่าเช่นกัน นอกจากนี้คนเมืองยังประสบกับความเสี่ยงในการทำงานทั้งมลภาวะ การแข่งขันในการทำงานและการศึกษา ส่งผลให้เกิดความสบายใจน้อยกว่าคนชนบท ที่การดำรงชีวิตไม่เร่งรีบ การทำงานที่ไม่ต้องแข่งขันกับใคร มีธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดี มีความเสี่ยงน้อยกว่าคนเมือง ส่งผลให้ใช้ชีวิตอย่างสบายใจมากกว่า พระอาจารย์มิสุโอะ คเวสโก เจ้าอาวาสวัดสุนันทวนาราม จังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่า ความทุกข์ของคนเราเกิดจากการอุปทานยึดมั่นในจิตใจ การอยากเห็น อยากเป็น อยากมี ฉะนั้นสิ่งที่จะดับทุกข์ได้คือการระงับจิตใจ โดยวิธีหนึ่งที่สามารถระงับไม่ให้เกิดทุกข์คือสมาธิแบบอานาปนสติ เป็นการปฏิบัติเจริญภาวนาเบื้องต้น ด้วยวิธีพัฒนาสติ สมาธิ ปัญญา ใช้ลมหายใจเป็นเครื่องกำหนด หรืออีกความหมายหนึ่งคือ เป็นวิธีการนำความจริงของธรรมชาติมาใคร่ครวญพิจารณาอยู่ทุกขณะของลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ความจริงของธรรมชาติที่ควรนำมาพิจารณาใคร่ครวญ คือความจริงเกี่ยวกับเรื่องของกายของจิตและเรื่องของธรรม
หนึ่งครั้งตอนหายใจนี่แหละก็พยายามมีสติอยู่ที่นั่นก็จะไม่สบายใจก็ อยู่ไม่ได้ ถ้าเรามีสติมีสัมปชัญญะความรู้สึกตัวกับลมหายใจแค่นี้ ไม่สบายใจก็ตั้งอยู่ไม่ได้ จึงจะแนะนำว่าคนอยู่ในเมืองก็กลับมา ดูลมหายใจบ่อยๆบ่อยๆเท่าที่จะบ่อยได้เนาะ
คนเมืองส่วนใหญ่มักอ้างว่ามีเวลาน้อยจึงไม่ค่อยได้ปฏิบัติฝึกจิต แต่นั่นเป็นเพียงเหตุผลที่สร้างกำแพงให้กับตัวเอง ซึ่งการทำอานาปานสติสามารถปฏิบัติได้ทุกที่ทุกเวลา ขอเพียงมีใจคิดอยากฝึกและพอมีเวลาอยู่บ้าง ก็ฝึกได้เลยไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือสถานที่ที่อึกทึกก็สามารถฝึกได้
แล้วก็สิ่งที่ผมได้ก็คือ ก็มีสติทันตัวเองมากขึ้น มันก็เอาไปปรับใช้กับการทำงานหรือว่า ในชีวิตประจำวันเวลาที่เราอาจจะโกรธหรืออาจจะอะไรเราก็จะใจเย็นลงครับ
ครับ
ครับ
ก็โดยปกติเอ่อจะจะพยายามนั่งสมาธิก่อนนอนนะคะแต่อาจจะใช้เวลาไม่มากเพราะว่าก็เวลามันทำงานก็ถึงดึกแล้วอะไรเงี้ยค่ะอาจจะใช้เวลานั่งประมาณแค่สิบห้านาทีไม่เกินอะไรเงี้ยค่ะทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามจะเอาเอ่อสิ่งที่เราเรียนมาจากการนั่งสมาธินะคะมาใช้ในชีวิตประจำวันคือพยายามมีสติตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ